สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอา 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 บนนะครับมาฝากกันนะครับหลังจากที่ดูสูตร หลักหน่วยบน 2 สูตรเทียบชนที่เป็นสูตรเก่าไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นหลัก 10 นะครับ จะว่าสูตรเก่าก็ได้สูตรใหม่ก็ได้นะครับลงงวดแรกก็เป็นสูตรที่เหลือนะครับจากงวดที่แล้ว ที่มองข้ามไปนะครับ ก็มาออกในสูตรที่เราไม่ได้ลงนะครับ สูตรที่ได้เลข4ที่เหลือนะครับ4สูตรนะครับของงวดที่แล้ว ที่ไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรนี้นะครับงวดที่แล้ว204แล้วก็470นะครับ เทียบ จับ ชนกันแล้วนะครับ ก็จะชนกันที่ตัวเดียวนะครับ งวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ พอเอามาลงแล้วจะ เข้าหรือเปล่านะครับหรือว่าจะหลุดนะครับก็ลองวิเคราะห์กันดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับเทียบชน จากงวดที่ออก867นะครับงวดแรกนี้ก็จะชนกันที่ตัวเดียวนะครับเลข6 8 6 7นะครับหลัก10บนนะครับเลข6 ชนกัน0กับ6นะครับออก606เลข0นะครับหลัก10บน ชนกันที่เลข6ตัวเดียวนะครับออก62เลข6นะครับเข้ามา ชนกันที่เลข6ตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก665ชนกันที่เลข6ตัวเดียวนะครับออก962ชนกันที่เลข4กับเลข0นะครับออก044หลัก10นะครับเลข4 อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ6งวดนะครับสูตร1เข้ามา6งวด สูตรนี้เข้ามาก่อน1งวดนะครับสูตรนี้เข้ามา7งวดนะครับเป็นตัวเลข3ตัวทั้ง2สูตรนะครับ เรามาดูสูตรนี้ก่อนนะครับ งวดแรกนะครับ2บวก2เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก8เป็น16ได้เลข6นะครับสูตรนี้ลบ2นะครับ6ลบ2เหลือ4 4บวก4นะครับเป็น8 6 4 8นะครับกับรางวัลที่ออก0 4 1นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4บวกกันแล้วได้14นะครับ4 2 6นะครับกับรางวัลที่ออก8 6 7นะครับ เลข6เข้ามา บวกกันแล้วได้18นะครับ8 6 0กับผลรางวัลที่ออก606นะครับเลข0หลักสิบบน บวกกันแล้วได้26นะครับ648กับรางวัลที่ออก662นะครับหลักสิบบนนะครับเลข6เข้ามา บวกกันแล้วได้14นะครับ426กับรางวัลที่ออก665ตัวที่เข้ามาคือเลข6บวกกันแล้วได้16นะครับ648กับผลรางวัลที่ออก962นะครับเลข6เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับ0บวก0บวก9บวก3เป็น12นะครับ ได้เลข2ลบ2นะครับตัวแรกเหลือ0 0บวก4นะครับได้4 0 2 4 4 2 0นะครับกับผลรางวัลที่ออก044นะครับหลัก10บนนะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ งวดแรกนะครับที่ลงที่จะมาลุ้นกันนะครับ ของงวดนี้3บวก3เป็น6 6บวก0 6บวก1นะครับเป็น7ได้เลข7ลบ2นะครับตัวแรกเหลือ5 5บวก4นะครับได้9 5 7 9 16พย67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ จะเป็นยังไงจะไปต่อหรือไม่นะครับกับสูตรนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชน สูตรนี้เข้ามาทีหลัง1งวดนะครับสูตรนี้เข้ามา จากงวดที่ออก8 6 7นะครับงวดแรก4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก8เป็น20นะครับได้เลข0 3ตัวเหมือนกันเพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ0 3 6กับรางวัลที่ออก8 6 7นะครับเลข6เข้ามา บวกกันแล้วได้10นะครับ0 3 6นะครับออก6 0 6บวกกันแล้วได้6นะครับ6 9 2กับรางวัลที่ออก6 6 2นะครับ หลัก10นะครับเลข6บวกกันแล้วได้10นะครับ0 3 6นะครับกับรางวัลที่ออก6 6 5เลข6นะครับเข้ามา7บวก0บวก0บวก3ได้10นะครับ0 3 6นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้ม กับรางวัลที่ออก962นะครับ เลข6นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้4บวก6เป็น10 10บวก6เป็น16 16บวก8เป็น24ได้เลข4นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้ม4 7 0นะครับ3ตัว กับผลรางวัลที่ออก0 4 4นะครับเลข4เข้ามา อันนี้เป็นอดีตนะครับเป็นสถิติของสูตรนะครับ ของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก4เป็น11นะครับได้เลข1เพิ่มไป3แต้มนะครับ ก็จะเป็น4 7 1 4 7นะครับ16พย67นะครับ รอดูนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของ หลัก10บนนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่1ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ตัวเดียวที่ชนก็คือเลข7นะครับ 7 ตัวเดียวเพียวๆนะครับ16 พย67จะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์ดูนะครับสถิติก็ตามนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ